มาครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมก็ได้อ่า เอฟนะครับตัว หัวซากุไรนะนะครับหรือหัวดอกไขควงเนี่ยเพื่อนๆนะครับมาจากออนไลน์เพื่อนๆนะครับก็ผมได้มาในราคาไม่แพงนะประมาณ ห้าสิบกว่าบาทนี่แหละประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครมีโค้ดมีอะไรหรือเปล่านะครับประมาณนี้อันนี้มันก็ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณหกตัวนะ นะครับมันก็มี ตามขนาดเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆนะครับมันเป็น มันเป็นแม่เหล็กนะตัวนี้มันสามารถดูดน็อตดูดอะไรด้วย นะครับ ก็คือที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าพี่ๆที่ทำงานแกซื้อมานะครับแกซื้อมาใช้นะครับหลายคนอยู่ผมก็เลยซื้อตามนะนะเพื่อนนี่ครับก็เรียงเรียงออกมาอย่างเงี้ย ประมาณหกตัวนะครับแล้วก็มันจะมีตัวปลอกนะครับปลอกปลอกพลาสติกด้วยนะครับปลอกพลาสติกแบบไว้วางรองเนี่ยนี่ครับเราไปติดกับกล่องกับอะไรสบายเพื่อน นี่ครับแล้วแล้วผมจะดูดให้ดูนะเพื่อนนะครับว่ามันมันดูดติดจริงไหมครับเนี่ย ครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวปลอกนะครับแต่ดูดนะมันจะดูดเฉพาะตรงปลายนะนี่ครับตรงปลายมันจะดูดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ ครับ นี่ครับประมาณนี้แต่ตรงโคนมันอะมันจะดูดไม่ติดนะ มันจะเป็นเอาไว้จับเฉยๆนะครับมันจะดูดเฉพาะตรงปลายนี่ครับมันก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะนะครับแต่ ความโตของหัวนะครับหัวหัวขนาดของหัวนะครับมันจะเป็นตัว ที เอส สอง พี นะครับ ที เอส สอง พี แล้ว ที เอส สอง นะครับแล้วก็ ที เอส สอง สอง พี มันจะเป็น ที เอช สอง พี ทั้งหมดเลย นะครับก็แต่มันต่างกันแค่ความยาวนะครับเพื่อนๆครับมันต่างกันแค่ความยาว นะครับเพื่อนๆก็ถ้าคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะใต้คอมเมนต์นะครับก็เข้าไป เลือกดูเลือกสรรแล้วกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเก็บโค้ดส่วนไหนนะครับแต่ผมมองดูว่าได้เซตนี้มาผมว่าถือว่าคุ้มอยู่ครับเนี่ยมันตั้งอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับนี่เพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับก็เห็นพี่ๆแกใช้ที่ทำงานก็คือใช้ดีเนาะนะครับผมว่าราคานี้นะครับก็เลยไปเอฟตามแกนะครับ แล้วเปิดดูก็ยังไม่ค่อยมีคนรีวิวนะครับการใช้งานนะครับผมเลยจะใส่จะมารีวิวให้ดูครับก็จะยัดยัดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าใครมีกล่องมีอะไรมันที่สำคัญมันมันมันเวลาเราเก็บมันไม่กระจายหายด้วยเพราะว่ามันจะเป็นตัวบล็อกไว้นะครับเราไปวางไว้ติดกระโปรงติดกระเป๋าก็ได้เพื่อนๆนะครับเนี่ยมันเราไม่ต้องไปกลัวหายเลยนะครับแล้วที่สำคัญมันมีแม่เหล็กดูดนะครับตรงปลายด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมีดอกยาวยาวสุดก็นี่ประมาณคืบหนึ่งด้วย นะครับก็ลดหลั่นตามมานะครับตามขนาดที่เราจะใช้เลยนะครับตรงหัวจับนะครับมันก็จะเป็นแบบอ่าเหลี่ยมนะเพื่อนๆนะครับน่าจะจับแน่นนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม